ขายปูปลา
เอาตัวใหญ่ๆหุ่นข้างล่างเลยสิ
เอากับมันกันนั่นดิ ใหญ่ปานใด
ปูอ่ะ
อืม
สวัสดีครับ
กันนั่นดิ เขียวอึมลืมอยู่
ปลานะครับ ปลาแม่น้ำมูล ช่วงนี้ปลาอร่อยนะครับ
โอ้ย
อันนี้ปลาเพียนะครับ ปลาเพีย คนเขาจะเอิ้นปลาเพียนะครับ ตัวใหญ่มาก
แต่เราค่อยเอาขอถอดของไว้ใส่ไว้ตรงหัน
ตัวใหญ่มากนะครับ จะอร่อยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปลาจีนนะครับนี่
เอาปลาจีนน้ำมูกไหล
ครับ สองตัวนะครับ ช่วงนี้ปลาแม่น้ำมูลอร่อยมากนะครับ ฝากการติดตามด้วยนะครับ ให้กับนักล่าเห็ด ชาแนล ด้วยนะครับ ตัวใหญ่มาก
มันยังเก่งกว่านะ ได้ตั้งเยอะ ได้ตั้งใหญ่
สดๆนะครับ ยังไม่ตายนะครับ
ใช่ค่ะบอลไม่ว่างกับแต่ค่ะ
เขาบ่มีไฟอยู่
ครับ
ปูก็มี ปลาก็มี ปูก็มา ปลาก็มี ปูก็มา ปลาก็มีนะครับ
ปูปลาเหลือแต่น้ำเปล่าเลยบัด
ปูก็มา ปลาก็มีนะครับ น้ำเต้าปูปลานะครับ เหลือแต่น้ำเต้า
เอาปูปลา
นี่ปู ปูก็มา ปลาก็มีนะครับ ขอบคุณครับ
ไหนเฮาคือว่าเอาเขาไปล้างเองสมอหรือล้างให้เขาสมอ ล้างแล้วจังให้สมอ
อืม